ขอบใจมากๆนะลูกนะ <laughs> คิดฮอดแฮง
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาอยู่กับช่องปังปอนด์ Channel นะคะ วันนี้พี่ปอนไม่อยู่จ้า คุณแม่จ้าคุณแม่มาเฮ็ดธุระสองมื้ออยู่อุบล
จ้า
ก็เลยได้ชวนเรากินอันหยังนะ แม่อยากกินอันจิ้มจุ่มปลาจุ่มกับหมูจุ่มจ้ะ
อืม
มันจะแซ่บมากเลย
โอ้ย
เห็นจับแล้วจ้ะเดี๋ยวอันนี้ลงก็ได้แม่มันจะได้กินง่ายๆ
จ้า
มาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะ เอาผักลงข้างๆก็ได้
อุ้ยเอาหมูลงก่อน
ไม่ใช่เอาผักวางลงข้างล่างก็ได้
โอเค
เดี๋ยวหนูเอาวางลงให้ก่อนแม่นั่งให้สบายก็ได้
สบายสบายอยู่แล้ว <laughs> ครับ
ผักอันนี้อันไอฉีกเป็นใบมาเนาะจ้ะแล้วก็จั่งล้างสะอาดสะอาด
อือหือเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลย
แม่เอาหมูเอาปลาลงก็ได้เด้อเดี๋ยวมัน
โอเค หมูลงก่อนเนาะมันสิเป็น
พี่ปอนไม่อยู่ พี่ปอนไปหาคุณลุงที่ตะการแล้วได้กินนำแม่สองคนซ้ำจ้ะ
<laughs>
แม่เพิ่นก็อยากกิน
แซ่บคือเก่า
แม่ก็อยากกินนำนะ
อืมเฮ็ดไว้ให้คุณยายแล้วเนาะ
จ้ะ
เออคุณยายเพิ่นก็มักปลาเนาะ <laughs>
จับให้เขาเยอะนึง
โอ้
อันนี้ก็ได้นะถ้าแม่คิดว่าจะ
ได้อยู่ได้อยู่
มา
อืมมาเดี๋ยวแม่เอาหมูลงก่อน
นี่วันนี้ไอสิเอาจานมาวาง
เอาปลาหลายๆบ่มักอยู่บ่กินปลาได้เบิดว่าซั่น
ได้หมดจ้ะ
<laughs>
น้ำจิ้มเหมือนเดิมจ้ะน้ำจิ้มครัวคุณนิด
อ๋อแม่ใส่พริกได้บ่น้ำจิ้ม
ได้จ้ะแม่เอาพริกมาแล้วป่ะ
อืม
พริกป่นป่ะ
แต่เห็นน้องไอว่าน้ำจิ้มอิหยังเกาะพวกคนนี้บ่แซ่บแรงว่าซั่นแต่แม่มักกินเผ็ด
น้ำจิ้มคุณนิด
อืมอุ๊ยแต่ว่ามันสิขาดอรรถรสเพิ่นว่าอืมขาดอรรถรสเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิบ่รู้เรื่องว่าซั่นเอ้า
แม่อย่ามานั่งนี้
เอาแบบ natural เพิ่นว่าเอาแบบดั้งเดิมไปเลยอืมอืมแต่ว่ามันสุกไวเนาะ
น้ำมันเดือด
อืมสดร้อนๆกับบรรยากาศร้อนๆ <laughs> ชิมเบิ่ง อืม จวดจวด
อืม
อืม
ร้อน
<chuckles> เพิ่นว่าน้ำจิ้ม เอ๊ย ไอ้น้ำซุปนี่กลมกล่อมมากเลยแม่เพิ่นว่า แม่กินน่ะแม่ก็ต้องซดน้ำด้วยนะเพิ่นว่า อืม กลมกล่อมอีหลี
อืม โอเค
อืม
แม่อาจารย์มาไว้ข้างบนนี้
จ้า จ้า น้ำลายแตก <chuckles> มื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะลูกเนาะ
น่าจะรอดูตอนเย็นหน่อยนะแม่
อืม
ช่วงนี้ฝนก็สิตกคุมื้ออยู่เดะ
เอ้ยเหงื่อ <chuckles>
ร้อน
นี่ขนาดใส่พัดลมซอยแล้วจ้ะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเบิด
เดี๋ยวเซ็น
อืม Thank you อืม บ่ได้กินโดนแล้วเด้แม่ก็ได้
เอาอีก
อืม
หมอนจะแม่นไกลเด้อจ้ะนี่
<chuckles>
ยื้อเอาเด้อนี่
บ่เป็นหยังแขนยาวอยู่ เอ้ย ก็สิเป่าก็สิหยังแหน่เนาะ อากาศก็ร้อน น้ำซุปก็ร้อนบัดนี้ อืม ร้อนรวดเร็วทันใจ โอเค ขอบใจมากจ้า เอาเบิ่ง อ่ะ เพิ่นบอกว่า
แซ่บ
น้ำจิ้มก็แซ่บ แต่ว่าน้ำซุปนี่เพิ่นเฮ็ดเองแซ่บแซ่บ เอ๊ะ อันนี้ไผสไลด์ให้น้อหมู ปลา
พี่พี่พี่ปังปอน้
โอ เฮ็ดไว้ให้
พี่ปังปอนเตรียมเตรียมเนื้อเตรียมปลาไว้ให้จ้ะ
อืม
ไอ้มาเตรียมแต่ผักกับน้ำซุป
เฮ็ดไว้ให้แม่เฒ่าว่าซั้น บ่ได้กินนำกันซ้ำ อื้อหือ พู้นน่ะ ก็ต้องเป่าแหน่จักหน่อยเนาะ เออ เป็น เป็นตาแซ่บขนาด มาเด้อจ้ะ มาแซ่บนำกันเด้อจ้า
แซ่บนำกันเด้อจ้า
นี่
หนูค่อยเอา
แม่ใส่น้ำจิ้มหลายบ่ เอ้า ต้องจิ้มเอา โอ
ไม่ราดก็ได้แต่หนูชอบจิ้มไง
้ <chuckles> มันบ่ได้กินโดนนะพี่น้อง โอ๊ย เขินเด้ว่าซั้น ก็เขินแหน่จักหน่อยแหละ เบิ่งติล่ะน้ำจิ้มก็คลุก ลูกมันหลาย มันจิ้มเอามันจั่งแซ่บ
น้ำจิ้มใช่น้ำจิ้มปลาร้ามะขาม
อืม อืม อืม
อร่อยไหมแม่
อืม
น้ำจิ้มเขาทำมาดีนะ
แซ่บเนาะ อืม แซ่บๆกลมกล่อมแรง ประหยัดเวลานำเนาะใส่น้ำจิ้มอันนี้เนาะ
ใช่จ้ะ
อืม
ผสมในน้ำซุปก็ได้แล้วจ้ะน้ำจิ้มตัวนี้
อืม
แต่ว่าไอ้บ่ได้ผสมหรอกไอ้เอามากิน
เนื้อปลา เนื้อปลายั่วๆหนูเอาเส้นมาลูกเอากินอืม เดี๋ยวว่าแม่เวอร์เด้อแม่แซ่บอีหลี <laughs> เอาหยังลูก
แม่แม่กินไหม
อืมโอเคค่ะ
ต้นนะคะ เอาลงให้แม่
เป็นสิบริการได้อยู่นะ
ปกติแม่แม่จะอยู่ปทุมนะอยู่กรุงเทพ
จ้ะ ก็มีช่วงนี้แม่แม่ไป ช่วยงานน้าที่สมุทรปราการลูก
อืม
อืม
หมูนุ่มๆใจปอนมากกว่า
อืม
อืม
บ่จักบ่จักผมบ่จักเส้นเด้อพี่น้องบัดนี้ อืม แต่ว่ามันมันก็เผ็ดอยู่เดะลูกเกือบแม่นแม่ใส่พริกป่นเข้าไปอีก
จ้ะ
อืม มาเด้อจ้ายายนาง <laughs> จ้า แต่แต่น้ำจิ้มเพิ่นคือว่าเพิ่นปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วก็เผ็ดแซ่บคือกันเด้อจ้ะ คันไผสิใส่พริกเพิ่มก็ ต้องชิมก่อนเด้อค่ะเพราะว่ามันเผ็ดแซ่บอีหลีอืม อืม
รัวๆเลย
อ้ายกินแหน่คือกันลูก กินบ้างเด้อลูก
แล้วกินอะไร
<laughs> เฮ็ดให้แต่แม่เบิ่งพู้นน่ะ เห็ด
อร่อยแต่แม่เนี่ยแม่จะเป็นคน
อืม
ที่ อัธยาศัยดีแล้วก็พูดเก่งกว่าน้องไอซ์นะคะส่วนไอนี่
อืม <laughs> ไอ้ยิ่งเก่ง <laughs> อืม
ไอซ์จะเป็นคน เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด แต่ถ้าพูด
พูดไม่หยุด <laughs> ลางเทื่อแม่เว้าหลายจนลูกหลับ
พูดไม่หยุด
<laughs>
แต่ก็เวลาถ่ายคลิปอะไรพี่ปอนพี่ปอนเขาก็จะเป็นคนพูดเก่งเนาะ
อืม
แต่อ้ายนี่เห็นกล้องมาได้ก็สิคือจั่งคิดคำเว้ามาแล้วจ้ะแต่ว่า
เว้าเว้าบ่ออก
มันลืมเว้าบ่ออก
<chuckles>
ก็เดี๋ยวจะกินกับยิ้ม
อือฮึ เอาขี้ขีบให้แม่แหน่ เอาเนื้อปลาบ่
เนี่ยเดี๋ยวหนูเอาให้
อืม
จานสอง
อืม พู้นน่ะป๊าด
ปลามันก็มันสุกเร็วเนาะถ้าถ้าเอาไว้นานมันจะมันสิเปื่อยนะจ๊ะ
จ้ะ
มันสิไปกับน้ำเบิด
นี่เบิ่งค่ะน้ำซุปว่าแซ่บได้อยู่ได้อยู่ เอาๆพอแล้วล่ะลูกเอาผักนำ พู้นน่ะ สั่งเอาสั่งเอา <chuckles> ฝนเอ้ยตกในท้อร้อนหลาย อืม
คุณยายทวดก็เบิ่งอันดาหน่อย
โอ้ยคันว่าอันดาหลับสิยายสิได้มากินนำกันเนาะยายเลยรออืม
ก็เลยแบ่งไว้ตอนข้างหลังกล้องดีกว่า เพราะว่าอันดาก็ไม่มีใครอยู่ด้วย
ขอบคุณนะจ๊ะแม่ <chuckles>
เบิ่งเบิ่งกันไปนะจ๊ะ
อื
อืม
ม หมูยั่วๆอืม
ว้ายเดี๋ยว
แต่แม่มักลาบนะมันมันเข้ากันดีบ่
แล้วแต่สะดวกจ้ะของหนูบางทีก็ราดบางทีก็จิ้ม
อืม แซ่บมันจะคำ ให้มันหล่องคอ อายุอายุหลายขึ้นก็ต้องกินหยังระมัดระวังนะจ๊ะ น้องไอ้เพิ่นบอกว่าให้กิน
เอาแล้ว
แม่กินของดีมีประโยชน์เด้อ การเผาผลาญบ่ดีคือแต่กี้เนาะ
ใช่
<chuckles> บ่บ่ดีคือวัยรุ่นนะจ๊ะ
อืมเออมันมีตัวช่วย
อืม
อืม สั่งมาให้คุณแม่กินได้นี่
แม่ว่าสิบอกอยู่พอดีเลยอืม
นี่ นี่ผลิตภัณฑ์ เป็นไฮโปรตีนนะคะของ Light Nutrition ใช่
อืม
เป็นโปรตีนจากถั่ว
ถั่วลันเตาอืม
ลันเตาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจากพืช
แต่ว่าแม่กินแล้วแม่ก็รู้สึกว่า น้ำหนักมันเป็นตัวช่วยนะจ๊ะน้ำหนักก็ลงไวเพราะว่าเราอิ่มกิน
มันคุมหิวนะแม่
ใช่มันคุมหิวแล้วก็ลำไส้แม่ก็ดีขึ้นระบบขับถ่ายแม่ก็ดีขึ้นก็เนาะฮักกันแพงกันเราก็บอกกันเนาะของดีบอกต่อว่าซั้น
ของดีบอกต่อ
อย่าลืมเด้อจ้า
ถ้าใครสนใจนี่กดที่ตะกร้าเลยนะคะ ที่คลิปใน TikTok
จ้ะราคาเท่าใดคะจ๊ะน้องอ้าย
อ่าสิบซองสองร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะ
อื มราคาสบายกระเป๋านะคะกับสุ่ขภาพที่ดีนะจ๊ะ
ใช ทดแทนมื้อเช้ามื้อเย็นแล้วก็ในการออกกำลังกายได้เลยใครมีผู้สูงอายุมีแม่มีพ่อซื้อให้เพิ่นทานเด้อจ้ะ
อืม เออลูกหลานละ
อาหารเสริม
วัยรุ่นกินได้บ่ลูกเห็นว่า
เริ่มเริ่มกินได้ตั้งแต่อายุสิบสี่ปีใช่
อืม อืม
ทดแทนมื้ออาหารได้
อืมจ้ะของดีเราก็บอกต่อกันเนาะพี่น้องเนาะจั่งว่าอั่นยายหนูไปทำอะไรมาลูกหนูคือคือผอมลงแท้เพิ่นว่าก็พอดีคุณแม่ก็มักออกกำลังกายมักย่างเนาะแต่ว่าเราเผาผลาญบ่ดีคือวัยรุ่นคันแม่นน้องไอซ์ย่างกิโลหนึ่งนี่โอ๊ยปุ๊บปับปุ๊บปับลงคุณแม่นี่ย่างสองกิโลกว่าสิแบบลงแต่แต่โอเคแข็งแรงขึ้น
แต่ก็มีตัวช่วยมาเสริมเนาะ
อืมได้ตัวช่วยมามันก็ช่วยให้เราอ่าสุขภาพดีขึ้นน้ำหนักลดลงเร็วขึ้นนะจ๊ะ
จ้ะถ้าใครสนใจสั่งได้นะจ๊ะ
อืมอืมแซ่บบ่ให้น้องไอซ์มากินผักคือแม่เลย Thank you
แม่จะกินผักอยู่นะแม่ถ้าเป็นเป็นพวกแจ่วฮ้อนแบบนี้
<laughs> ผักสนุก
แต่ แต่คือจั่งอันผักแกล้มอันหยังล่ะส้มตอกส้มตำจั่งซี้
บ่กิน
สิบ่ค่อยกิน
อืม
จะกินแต่ส้มตำแต่ผักจะกินกับพวกป่นพวกแจ่วจั่งซี้นะจ๊ะน้ำพงน้ำพริกจั่งซี้อันอันนั้นไอกินอยู่
อืม อืม
แต่บางทีเรากินคลิปเนาะ
อืม
ก็จะแบบทำไมไอไม่ค่อยกินผักเลย
อืม
อันนี้ตามจริงไอกินอยู่นะคะไอไอเป็นคนชอบกินผัก
มื้อนั้นเฮ็ดหยังกินเกาะ
เมี่ยงเหรอ
อืมใช่ไหมเมี่ยงหมูกรอบใช่ไหมที่หนูทำ
เมี่ยงหมูกรอบ
อืม
บอกเลยว่าหมูกรอบทำเองนี่เด็ดมาก
โฆษณาด้วยจ้ะหมูกรอบน้องไอซ์ทำเองเด็ดมาก <laughs> ก็มีคลิปเก่าใช่ไหมลูกหรือว่าเดี๋ยวมีคลิปใหม่มานำเสนอเนาะคลิปเก่าก็มีอ่าอืมเผ็ดอยู่ตัวนี้ <laughs>
อืมอร่อย
คิดคิดว่ามันหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องกินไปกินมามันก็คือจั่งสิหลายๆอยู่อืมอืมบ่ได้โอเวอร์เด้อจ้ะมันแซ่บอีหลีเก็บอาการบ่อยู่นี่เป็นเป็นเพราะแม่ไม่ค่อยได้กินนานไหมลูก
อืม
ทั้งอ่าหมูกระทะกับอ่าจะจุ
แคนพัก
ระวังออกหูดังเด้อ
ถ้าถาม แม่แม่หรือมันเป็นเพราะแม่ไม่ได้กินนะอันนี้สิตอบอยู่แต่ว่าแขนพัก เกือบออก
ระวังมันออกหูดัง โอ้ยเนาะ
น่าจะ น่าจะเป็นเพราะว่า แม่อ่านานๆทีกลับเนาะจะกลับก็มีธุระแล้วก็นานๆทีเอามาเยี่ยมตายายเนาะเพิ่นก็สิบ่ค่อยได้กินคันลงมาก็สิกินพู้นล่ะส้มตอกส้มตำของอีสานอีสานบ้านเรา
อื ม อืม อืมอืมแซ่บนัว
แต่แจ่วฮ้อนแกก็อยากกินอยู่ก็เลยเอาวันนี้เปลี่ยนแจ่วฮ้อนเพราะปกติมาทุกรอบจะเป็นส้มตำอ่าลวกผักจิ้มแจ่วอะไรอย่างงี้แบบบ้านๆเรานะจ๊ะ
แจ่วฮ้อนอืม
กินง่ายอยู่ง่าย
ที่สำคัญก็คือฝีมือลูก <laughs> อันนี้อันนี้บ่แม่นแครอทแม่นบ่จ้านี่คีบแล้วคีบอีก
ถึง โอเค
<laughs> บักพริกเด้อจ้าเผ็ดบ่
หือ
เห็นแต่
แม่กินเผ็ดนะ
เห็นแต่ปังปอนเพิ่นกินโอ้ยเนาะ กินแบบ พริกแบบร้อยเม็ด เอ้าแม่ลองเบิ่ง เม็ดเดียวนี่แหละเม็ดเดียวก็เผ็ดได้ เอาม้วนก่อน อืม จ้า ใส่พริก อืม
ไป อีกสักคำแล้วแม่เริ่มอิ่มหรือยังจ๊ะ
พอแล้วซ้ำจานนี่ก็พอแล้วอืม พี่น้อง
เผ็ด <coughs> แต่พี่ปอนกินเป็นหลายเม็ด
อืมพริกสดมันออกดังมันพี่น้องเอ้ย
ต้องไอกินอีกจักคำนะจ๊ะแม่ว่าเพิ่นพอแล้วอีกจักคำยั่วๆ
ไผว่าบ่เผ็ด <laughs> เผ็ดอยู่ลูก
มาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะคำส่งท้ายพ่อแม่พี่น้อง
กินได้บ่ง่ายโพดเนาะ
ได้
<laughs> ได้อยู่นะ เอาเฮ็ดให้มันตอมกันเนี่ยเอา มันสิเข้าปากบ่หลมนะพี่น้อง อืม อืม ได้ขอน้ำไหมลูก เบิ่งจ้ะน้ำตาแตกแล้วจ้ะ นั่นแหละอยากเก่งหลายก็พริก <laughs>
เพราะว่า เดี๋ยว ชุดนี้เนี่ยจะไปกินต่อหลังกล้องนะคะเพราะเพราะมันหลายอีหลีจับ
กินบ่เบิดจ้ะพี่น้อง
อันนี้ก็แม่นคำสุดท้ายของไอ้กับแม่เนาะ
ขอบใจมากๆนะลูกนะ คิดฮอดแฮง
จ้าไว้ไอ้กับคุณแม่ก็
<sighs>
อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ามีโอกาสที่แม่ลงมาอีกเนาะ
จ้า
ไว้
อีกไม่นานฝาก
ไว้มากินกับไอ้กับพี่ปอนอีก
ขอบอกว่าอีกไม่นาน
จ้าไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า
<laughs> จ้าสวัสดีค่ะ